พบกับอาจารย์เจ้าเช่นเคยนะคะ มาดูดวงชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนตุลาคม67นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ จะมีคำว่า หนักและก็เหนื่อยจังเลย เรื่องงานนะคะ มีเรื่องของ เราอยากที่จะเหมือนกับว่า พักผ่อนนะคะ พักผ่อนแบบเนี้ย พักผ่อนดูทีวีกินขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องงานนะ อารมณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ ในเดือนนี้มันรู้สึกว่ามันเยอะมาก มันหลายอย่างที่ต้องจัดการบริหารมันไปไม่ค่อยไหวนะคะ มันก็เลยทำให้เดือนนี้มีอารมณ์แบบนี้ แล้วก็ท่านที่มองหาช่องทางการลงทุนต่างๆนะคะ อาจารย์คิดว่าถ้าเกิดว่าท่านได้ลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนอะไรต่างประเทศก็เดือนนี้ก็จะค่อนข้างดีนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ต่อมาเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ อาจารย์ดูแล้วจะมีเรื่องของ รายจ่ายที่เป็นหนี้ระยะยาวที่มันมีอยู่นะคะ หรือว่าเดือนนี้จะมีการตัดสินใจที่จะซื้อบ้าน เนาะค่อนข้างชัดนะคะ เดือนนี้จะมีการซื้อบ้านซื้ออสังหา เพิ่มเติมเข้ามาหรือว่าจะเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เดือนนี้รายจ่ายอาจจะต้องเขาเรียกว่า สลับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ ขายบ้านเก่าเพื่อซื้อบ้านใหม่อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ เป็นไปได้นะคะ เดือนนี้ไม่แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ ก็ จะมีเรื่องของคำว่าทิฐินะคะ ค่อนข้างเยอะเดือนนี้คุยกันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ มันจะมีเรื่องของ ผุๆโผล่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะท่านที่โสดอยู่นะคะอาจารย์คิดว่าคนที่ท่านกำลังคุยอยู่เนี่ยเขา ก็พร้อมที่จะ ดูแลท่านอย่างดีนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ดูกันไปนานๆนะคะ เพราะว่า มันยังต้องมีอะไรที่ยังอยู่ในเบื้องหลังเขานะคะ ดูกันไปนานๆ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้นะคะไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะก็จะหมายถึงว่า มันจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะมีเรื่องของการที่ มีเรื่องของ เขาเรียกว่าเบาหวานความดันหัวใจอะค่ะเรื่องของโรค ที่มันมากับความอ้วนนะคะ แล้วก็เรื่องของการที่นอนไม่หลับ เรื่องของความคิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับเดือนนี้ต้องกินยานอนหลับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องพึ่งพา อาศัยพบแพทย์นะคะในเรื่องของสภาวะทางจิตด้วยนะคะเดือนนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลย มาดูเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้นะคะอยากจะให้ท่านเนี่ย เรียกว่าไหว้พระที่บ้านนะคะท่านมีหิ้งพระบูชาท่านไหว้พระบูชาที่บ้านนะคะ หรือเป็นไปได้นะคะท่านบริจาคหยอดตู้นะคะบริจาคที่วัดอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะเป็นสถานที่ใดก็ได้ที่ท่านเคารพถือนะคะเป็นการให้ทานนะคะ ให้ทานอะไรก็ได้ตามที่ท่านศรัทธาเคารพนับถือนะคะก็จะทำให้เคราะห์ร้ายเดือนนี้นะคะกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์